จากหนังสือกฎแห่งกรรมเล่ม3ภาคกฎแห่งกรรมปักษิณจำพรรษาที่วัดอัมพวันวันนี้อาตมาจะเล่าเรื่องอัศจรรย์ให้ญาติโยมฟัง เป็นเรื่องของนกชวนกันมาบำเพ็ญกุศลที่วัดอัมพวันนี้มีความหมายเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเหมือนกันปักษีและปักษาที่พากันมาสร้างกุศลอยู่จำพรรษาที่วัดนี้ทุกๆปีเป็นเวลาติดต่อกันมา15 ปีแล้ว มาจากถิ่นต่างๆกันมีทั้งหมด6ฝูงมาจำพรรษาตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาวัดวันอาสาฬหบูชาจนถึงวันกลางเดือน12หมดฤดูฝนนกเหล่านั้นก็จะกราบนมัสการลาไปยังถิ่นฐานของตนเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ จังหวัดแพร่จังหวัดน่านอีกกลุ่มอยู่ทางเพชรบูรณ์ชัยบาดาลและกลุ่มสุดท้ายอยู่บางปะอินแต่ละกลุ่มต่างก็สอนลูกๆของตนให้ถือปฏิบัติตามนกเอี้ยงนกคลิ้งโคลงนกสาลิกานกนานาชนิดมีอายุไม่ถึง 30-40 ปีหรอกไปโดนพวกคนร้ายยิงเสียบ้างเป็นโรคตายบ้างอายุไม่ถึง10 ปีมันก็ตายแล้ว แต่เหตุใดเล่าจึงพากันมาบำเพ็ญกุศลที่นี่ทุกปีติดต่อกันถึง15 ปีผ่านมาเท่าที่จำได้นกที่มามากคือนกเอี้ยงสาลิกาเป็นต้น เมื่อมันมามันจะคุยกันมารักษาศีลกินบวชตลอดพรรษาทีเดียวกลางวันก็ไปหากินถึงกำแพงเพชรอุตรดิตถ์ไปหากินจังหวัดแพร่ไปไกลจากวัดอัมพวันมากมันก็พูดกันรู้เรื่องมีนก 2-3 ตัวขาหักอาตมาก็ทาน้ำมันให้เอาผ้าเหลืองผูกขามันไว้มันก็หาย มีคราวหนึ่งอาตมาไปบรรยายธรรมที่พิษณุโลกระหว่างกลางพรรษาไปอบรมทหารค่ายพระนเรศวรมหาราชค่ายเอกาทศรสกลับมาก็มาทำธุระข้างทางใต้นครสวรรค์ลงมาที่ในป่านั้นนกเอี้ยงฝูงหนึ่งบินมาอาตมาจำได้นี่นกวัดเราเพราะมีผ้าเหลืองผูกขาก็มาบินวนที่อาตมาอาตมาก็บอกว่าเอี้ยงเอ้ยกลับไปก่อนเถอะแล้วอาตมาก็ออกจากพิษณุโลกตามนกมาถึงวัดทีหลังนกนี่แหละจะขอเล่าสั้นๆภาพจริงจากอินเทอร์เน็ตขอกราบหลวงพ่อจรัญ